ครับผมก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่โคตรโหด EP ที่ 25 วันนี้ผมกับลัมมี่สแน็คจะมานั่งดูความโหดความฮาของแต่ละคลิป ดูซิว่าจะมีใครบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
Spike down A.
แล้วกูวิ่งมาโคตรไวกูวิ่งมาโคตรไว
ไม่น่าใช่ความโหด ชื่อคลิปอะ
One enemy remaining.
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
พี่บาส มันสปาร์ต้าฟันกูไอ้
มีเมอร์ด้วยอะเมอร์แซดนะกูดีกว่า
มองไม่เห็นเป้าตัวเอง
มีพี่เอ๋ย
มีแท็บนะ
อุ้ยอุ้ยเจอสองอัน
เฮ้ยที่ไซเฟอร์ตัดแถบสองชั้น บ้าหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ได้ไว
Just don't fire. There's too many people. Very nicely done for Ban, by the way. He is able to clutch that round for the team. He gets the first round here for the side of town.
ไม่ได้ไว
I mean,
อ๋อ มันเห็น เย้หัวเราะแบบชิวๆอ่ะ ชิวๆอ่ะ สไตล์น้องจริงอ่ะ น่ารัก น่ารัก แล้วถ้าบูมหัวเราะอย่างนั้นบ้างไง
ปัญญา เฮ้ย เฮ้ย
เชื่อมาก
มีนี่หลายรอบแล้วมันขึ้น
ยิงมัน
ได้ไงวะ
น่าจะเก่งอยู่
ดูนะ ไม่รู้มันแต่ละ
เขาแบบไม่สน
เขาแบบไม่สน เพราะว่าเขาแบบไม่สน
บด
มา
น่าจะมีแต่สิ่งดีๆเนี่ย FULL SENSE ตัวบันอยู่ด้วยนะตี้จำได้ไหมจำได้
เนี่ยคือกูคาตามากเลยนะช็อตนี้ คือต้องด่าคนอื่นว่าแบบจะทำไมยิงอย่างนี้วะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยสวิงวายสวิงวายสวิงฮะ วายสวิงครับ เฮ้ย เฮ้ยมันยิงแรงอะมันยิงแรงอะยิงแรงไปเปล่า โดน OC เลยอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยว้าว้าว้าเต็มไปหมดเลย
ไม่เป็นไรลำ
โดน
มั่วหมดเลย
โดนเหรอ
โดน
ยิงซ้ายเสร็จตัวซ้ายลองใหม่ตัวขวายิงซ้ายขวาไม่ต้องยิงซ้ายด้วย
ตื่นมาไม่อยากเปิดมาเจอแชทอยู่เบื่อเลยอะไม่อยากอ่านเลย โอ้ นี่ไงเหี้ยโคตรกล้า
ไอ้ แม่งไม่ได้เก่งหน่อย ไอ้เหี้ย แม่งดูจนปากีไปดิ
ไม่ต้องดูกูเลย
อย่าไปดูตอนหลังดูตอนแรกพอ มั่นใจอยู่ตอนแรก
เชิงมันเป็นไงเอาไหม
เธอมันเป็นไงกู3-0เนี่ยมาดิ
เฮ้ยมันกลัวเหรอ
โดนสี่ด้วย
หรือว่าไง
ดู
มึงกลัวหรือว่าไง
เปลี่ยนบนรีโอชั่นด้วยรีโอชั่นด้วยมาดิ
กลัวใช่ไหม
เนี่ยไม่ได้เก่งหน่อยยี่
โดนไปดิ
จบแล้วกูยิงจบต่อ
อย่าดูตอนจบนะ โดนฮะโดนเลย
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
โอ้ยโคตรโหดอ่ะ
มึงดูดิมึงดูดิ
พี่ปอโหดไปพี่
จริงเปล่าจริงเปล่า
อันเลดปะวะ อันนี้ใครอ่ะ
พี่น้ำ
พี่น้ำพี่น้ำนะ
เฮ้ย เฮ้ย
สตรีมเมอร์ทำไมโหดกว่านักแข่งผมงง คนนิ่งอ่ะวันนี้โซ มาดูคนนี้ น่าจะเป็นคน
Player standing.
มีเสียงผมด้วยเนี่ย
One enemy remaining.
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วช็อตนี้ โอ้ย
แบม
ฉีกเสื้อฉีกเสื้อนี่หว่าแบมแบม เฮ้ยเฮ้ย มีบาลองด้วย
ฉีกแล้วกูฉีกแล้วตอนนี้กูฉีกแล้ว
บ้านตัวเองไม่ใช่
ฮะ มีแมวมีแมวด้วย
อ๋อมีแมว
ฮะ
โดนไฟตาย เฮ้ย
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 Can you plan? อันนั้นบอก Can you plan?
What พี่ยิงที่คอนกูไวมาก ขอโทษ ใครไม่รู้
สอง สาม
เฮ้ย
สี่
มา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 
โอ้ยขอบคุณ
ไม่ติดให้วะ นี่เก้าอี้สวยอะเนี่ยทำไม
ไอ้มิ้นอีกแล้ว
นี่เป็นคนตัดปะเนี่ยทำไมซีนเยอะจังมีแต่ซีนโหดเลยอะอะไรอะ
อุ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
Remaining.
เฮ้ยว้าวว้าว
แร่
วางเป้าวางเป้าฮะ
นี่มึงดูเชิงมันดิ
อืม
กำลังกลับมามอง
อุ้ย
เฮ้ยเชี่ยนิ่งจัดอะไอซ์โคอะ
เป็นวีรสตรีเว้ย
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
นี่เออนั่นใครวะ เออสตรีมเมอร์ฮะ
คนนี้สตรีมเมอร์ใหม่
คนใหม่คนใหม่
เดี๋ยวไปสามนะเดี๋ยวไปสี่
เฮ้ย FULL SENSE ไม่แต่คนโหดๆมาเดี๋ยวนี้
หิวปะหิวปะสงสัยไม่ได้กินข้าว
อุ้ย
คนนี้โหดสุด
เฮ้ย
จริงตั้งแต่ดูมาในคนนี้โหดสุด
อะไรนี่ดูคนนี้ดีกว่าเนี่ย
ด้วยเท่า
อันทวียารูเนี่ยดูดิดูดิเฮ้ยเอ้าสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเลยสะดุ้งสะดุ้งกันสะดุ้งนี่นี่นี่คนนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิโห
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ยนี่ดูหน้าดิดูหน้า
สวย
สวยนี่อินอินอินจัดอินจัดหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เอ้ยอะไรหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เอ้ยอะไรไอ้บอยมึงคนยาอ่อนมะเนี่ยมันทะลุไม่ได้มันบ้ามะเนี่ยมันนึกว่ามันใช้อะไรออฟหรอ
แม่งอยู่หลังบ้านไอ้แม่งอยู่ฝั่งนู้น
ไอ้ดูหน้าหน้าเครียดจัด
อะไรนะเขาบ้าอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ลงมานี่เอาชิบหายแล้วบ้ากันหมดบ้านเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฉันนี้โหดฉันนี้โหดเบอร์ลินเบอร์ลินฉันนี้ฉันนี้พี่บูมมีนะช็อตแบบนี้
แม่งโนหนึ่งเลยดีกว่าตอนนี้
นี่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 มาแล้วมาแล้ว
อะไรกันวะ
นี่นี่นี่พี่บูมทำอย่างนี้เลย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
โอ้ยเสียงดังด้วย
แข่งพรีเมียร์เลยกูจำได้เลยช็อตไอ้คาตา
เพื่อนร่วมทีมกูตะโกนดี
เฮ้ย
พี่น้ำไม่พี่น้ำ
ว่างเป้าอุ้ยอุ้ยนิ่งนิ่งนิ่งอุ้ยนิ่งนิ่งไปหน่อยวะจะนิ่งไปหน่อยนิ่งนิ่ง
720แฟดเออแฟดซ้ายแฟดซ้ายแฟดซ้าย
มาแล้ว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 มา
เข้าคอร์สมาแล้วนะฮะคนนี้
เข้าคอร์สมาแล้วคนนี้เข้าคอร์สมาเยอะ
ไปแล้วครับ
โอ้ยนาย
อุ้ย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 อินจัดอินจัด
ไม่คือนี่เขาเข้าคอร์สมามันมีแบบผิดพลาดบ้าง
อ๋อมันมีกันบ้างนะมันก็คนเรานะ
โหดก็มีให้เห็น
นี่เกมอะไรอะ
เฮ้ยเกมอะไรวะ
เออเกมอะไรอะน่าเล่นจัง เฮ้ย น่ากลัว ตกใจหมดเลยสัส
มันเสียบไปแล้วหมด
เอออะไรยัดหา ตกใจหมดเลยสัส
ก็วันนี้จบลงไปแล้วครับผมสำหรับโคตรโหดไม่โอด้วยจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP 25 นี้
5 นี้
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ กระดิ่ง
ครับผม
ก็อย่าลืมฝากเชียร์ FULL SENSE กันด้วยนะครับผม split 2นะ เป็นกำลังใจให้ FULL SENSE ได้เข้าไป Ascension แล้วก็คว้าตั๋วเข้าลีกไปให้ได้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ผมกับลำกราบสวัสดีไปก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ